ครับก็สวัสดีครับผมก็ มาร์คนะครับก็วันนี้ผมจะมาให้ดูบรรยากาศตอนแบบว่าผมสอบไวริสเมืองแฟมนะครับก็ของวันที่6กุมภาครับก็ตอนสอบอันเนี้ยผมบอกเลยผมโคตรลกตอนสอบแล้วก็เหมือนแบบว่า โชคดีไปในตัวเลยครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าเหมือนเขาติดไอ้นี่พอดีกีฬาสีเนาะก็ถ้าในคลิปผมว่าลกยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็แค่อยากให้ดูมุมว่าถ้าผมมาสอบอะ มันจะเป็นยังไงครับก็เอาจริงๆผมว่า character ผมก็ได้แหละครับก็เดี๋ยวไปรอดูในคลิปนะครับก็ลกยังไงก็ขอโทษด้วยครับไว้เจอกันในคลิปนะ แบบอยากมาลองหาอะไรที่แบบมันทำให้ตัวเองรู้สึกแบบได้ตื่นเต้นหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนที่จะมีลักษณะเด่นของตัวเองครับอย่างเช่นการที่ เป็นคนเข้ามาเนี่ยอยากแบบว่ามาแชร์แบบว่าอยาก คือด้วยตัวของตัวมาร์กเนี่ยเป็นคนที่พูดได้แบบว่าพูดแบบชอบพูดหลายๆภาษาครับแบบ แต่บางทีเวลาในการเล่น role ของตัวมาร์กเนี่ยจะมีการแบบเอาภาษาอื่นมาปะปนโดยที่แบบมันแบบไม่ได้ตั้งใจแต่มันเป็นเหมือนลักษณะนิสัยของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากแบบอะไรที่แบบช่วยแชร์เรื่องภาษาในเมืองอยากแบบให้แบบในเมืองแบบมันมีการคุยแบบภาษาอื่นๆต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ในตัวม้าเนี่ยจะมีลักษณะเด่นของตัวเองคือตัวม้าเนี่ยจะเป็นคนที่ จะมีการแต่งตัวที่เป็นแบบว่าแต่งแบบสีเป็นแบบ สีตามวันอะครับแบบสมมุติแบบวันจันทร์ก็จะแบบเป็นแต่งแบบสีแบบตัวนี้แบบยกชุดอะไรเงี้ยครับแบบเป็นสีเดียวกันแบบไอ้นี่เลยครับพอไปวันต่อมาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งสีหนึ่งไปเรื่อยๆครับเป็นการ loop สีของตัวมาครับ แล้วก็ในภาษาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบพูดแบบค่อนข้างหลายภาษาครับจะมีแบบไทยอังกฤษฝรั่งเศสสเปนจีนอะไรเงี้ยครับแบบนิดหน่อยปะปนไปครับ อือฮึ
อืม น่าสนใจ
ครับ
แล้ว ฝรั่งเศสอังกฤษญี่ปุ่นอะไรเนี่ยคืออะไรครับ
ก็แบบสมมุติแบบก็จะมีการอาจจะมีแบบติดนิสัยแบบทักทายแบบว่าโดยการใช้ภาษาฝรั่งเศสหรือแบบใช้สเปนอะไรเงี้ยแบบเข้ามาพูดแบบเพิ่มเติมในการแบบสนทนาอะไรเงี้ยแบบ
มี อืม
ครับ
ยังไงอ่ะมีตัวอย่างไหม
ยังมีตัวอย่างไหมก็สมมุติผมเดินไปเจอแบบเจอคนในเมืองเงี้ยผมอยากทักทายแล้วก็แบบว่า พอแบบวิ่งเข้าไปเจออยากผมด้วยความที่ตัวผมอะเป็นคนที่แบบอยากเป็นคนแบบขี้เหงาอยากคุยกับคนเยอะๆครับเป็นคน friendly ครับเป็นคนคุยแบบคุยได้ทุกเรื่องคุยแบบเรื่อยๆครับก็สมมติผมเจอใช่ไหมผมก็เข้าไปก็แบบ เออ สวัสดีครับพี่ชายอะไรเงี้ยครับแบบ เขาเรียกไงแป๊บนึงนะผมขอแป๊บนึง ก็แบบ เออ Hello me llamo Mark Legendary พี่ชายชื่ออะไรครับอะไรเงี้ยคือแบบไอที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ยมันจะเป็นการผสมอังกฤษกับสเปนครับแบบมันจะแบบมีนิสัยที่แบบผสมภาษาอะไรเงี้ยคือผมแบบสวัสดีครับ
ไหวเหรอ
ไหวครับไหวก็ผมก็สวัสดีครับผมชื่อมาริเจนเนอรี่นะครับ
เอาเอาอะไรเอาถามหน่อยว่า ยังไงพูดให้ผมมั่นใจหน่อยดิว่าเราไหวอะทำยังไงอะ
ก็
อะไรอะไรที่เราคิดว่าเราไหวอะ
อะไรที่ผมไหวก็เอา base ตรงๆป่ะครับคือด้วยความที่ OC ผมอ่ะอันนี้ตรงๆนะผมอยู่ต่างประเทศพี่ผมอยู่ฝรั่งเศสคือยังไง
อืม อยู่ประเทศอะไร อ๋ออยู่ฝรั่งเศส
ใช่ครับแล้วก็ด้วยความที่อยู่ฝรั่งเศสเนี่ยมันต้องเลือกเรียนภาษาที่สองก็คือเป็นภาษาสเปนที่ผมเลือกเรียนแล้วก็ตอนที่ผมอยู่ไทยเนี่ยผมอะอยู่ถึงผมเรียนอังกฤษมาตั้งแต่เด็กถึงม.4 อะพี่มันก็ base ผมมันก็ได้ครับผมก็เลยมั่นใจว่าเออเรื่องภาษาเนี่ยผมว่ามันไม่น่าใช่ปัญหาของผมผมว่ายังไงผมก็มั่นใจที่เอาไปพูดผมอยากให้เมืองมันแบบมันมีอะไรแบบแปลกใหม่อะครับที่แบบว่าไม่ใช่แบบคุยแต่ภาษาไทยก็ไม่ได้บอกว่าจะให้คนทั้งเมืองมาพูดแบบภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยครับแค่แบบเอออยากให้รู้ว่าแบบกิมมิกว่าเออ ไอตัวมาร์กเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเออแบบบางทีจะแบบมีการแบบภาษาปะปนอะไรเงี้ยให้แบบเออมันสนุกถ้าแบบคนที่แบบมันแบบมันอยากคุยมันก็แบบถูๆไถๆแบบพยายามบางคนอาจจะอยากเรียนรู้ก็ได้อะไรเงี้ยครับผมอยากให้เมืองแบบมันมีอะไรแบบแปลกๆใหม่อะไรเงี้ยครับ อือฮึ
อืม
ใช่
แล้วคิดเอาไว้วางแผนในชีวิตในเมืองยังไงครับช่วง3 เดือน
วางแผน ช่วง3 เดือนคือไงครับไอช่วง3 เดือนนี่
ก็อ๋อโทษทีแบบว่าถ้าเข้าไป3เดือนเนี้ยเราจะทำอะไรแบบว่าภายใน3เดือนอะเราจะอยู่ประชาชนหรือว่าเราจะตั้งตัวเข้าแก๊งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าเอา ตัวม้าอะถ้าเข้ามาอย่างแรกเนี่ยตัวม้าอะม้าเลือกที่จะยังแบบไม่ได้แบบโดยตรงเข้าแก๊งนะตัวม้าอาจจะแบบว่าด้วยการอาจจะมีการ start up ด้วยการที่ม้าอาจจะไม่ได้มุ่งไปทางฟาร์มตั้งแต่แรกด้วยนะคือตัวมาร์กอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงเป็นคนขี้เหงาก็เลยอยากจะไปหาเพื่อนแบบอยากได้เพื่อนๆผมก็จะแบบมีการเข้าไปพูดคุยกับคนในเมืองซะมากกว่าก่อนแบบว่าเรื่องฟาร์มเนี่ยผมจะยกไว้ด้านหลังก่อนผมอยากทำความรู้จักอยากแบบรู้การใช้ชีวิตของแต่ละคนอยากแบบอยากให้คนแบบเออรู้จักในตัวมาร์คขึ้นมาแบบว่าเอ้ยมันมีแบบคนที่ชื่อมาร์คนะที่เป็นคนที่แบบว่าเออแบบเป็นคนที่ชอบคุยเป็นคนที่แบบว่า แบบ แบบเป็นคนที่แบบเออแปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าแปลกใหม่ครับว่าการที่แบบคุยแล้วเราแบบ mix ภาษาหลายๆภาษามาคุยด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันทำให้คนในเมืองน่าจะเออไอคนนี้แบบน่าคุยแล้วผมก็เป็นคนที่ผมว่าผมคุยแบบคุยได้ทุกเรื่องนะจริงๆถ้าแบบถ้าสนิทไปหรืออะไรเงี้ยผมก็เออแบบอยากให้แบบ ใช่ครับอยากให้คนในเมืองแบบมันได้เจออะไรแปลกใหม่ด้วยครับ
อืม เดี๋ยวนะ
ครับ
สักกี่เดือนเข้าแก๊งอะ
กี่เดือนเข้าแก๊งเหรอครับผม ที่ผมตั้งไว้หลักๆผมว่าน่าจะหลัง2-3 เดือนนะครับถึงจะเข้าเอาจริงๆผมว่าทางแก๊งเอาจริงผมไม่ได้รีบเข้าแก๊งขนาดนั้นเพราะเอาจริงตัวผมอะเอาจริงป่ะผมอะอยากหาความท้าทายครับผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรสนุกสนุกเอาจริงป่ะถ้าสมมติเบสตัวผมอะผมชอบในการแบบอะไรที่แบบอย่างเช่นแบบอุ้มเอ๋ออะไรเงี้ยครับหรือว่าการที่แบบอย่างแบบสมมติเราไปทำสิ่งผิดกฎหมายแบบมีของผิดกฎหมายในตัวเยอะที่แบบถ้าโดนจับคือแบบเหมือนแบบทรงขังลืมอะไรเงี้ยแบบมันรู้สึกทำให้แบบเออแบบมันอะดรีนาลีนหลั่งอะไรเงี้ยแบบมันดูสนุกครับแล้วก็เป็นคนเล่นเล่นสนุกครับแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบขี้ร้องในการเล่นตำรวจเงี้ยคือแบบถ้าตำรวจเล่นสนุกผมก็เล่นสนุกกับตำรวจอะไรเงี้ยแบบด้วยความที่แบบอยากมาหาอะไรสนุกสนุกแบบว่าที่แบบผมรู้สึกว่ามัน
มันก็
นั่นแหละครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมเลือกมาที่เนี่ย ผมมองว่ามันเมืองเนี้ยมันน่าจะมั่น ผมมองว่ามันมั่นคงครับ ผมว่าผมเบื่อกับอะไรที่แบบว่า พอแบบเลือกที่จะจริงจังอะไรกับอะไรสักอย่างสุดท้ายเมืองก็ปิดเมืองก็ปิดครับผมว่ามันผมต้องการความมั่นคงความอะไรด้วยครับ อือฮึ
อืม
นะครับ
ขอ ขอกดได้ไหม
กดอะไรครับ กด roleplay เหรอครับ หรือว่ากดเซิร์ฟเวอร์
กฎข้อห้ามของประเทศ
กฎข้อห้ามของประเทศเหรอครับ ได้ครับ ก็ห้ามทำการซื้อขาย item เป็นเงินจริงอะครับ แบบว่าเอา item ในเกมไปแลกเป็นแบบใช้เงิน OC ซื้ออะไรเงี้ยครับ หรือก็
อ่าฮะ
เอากี่ข้อดีครับ
เอาสัก10ข้อไป
ได้ครับ แล้วก็ห้ามบูลลี่หรือเหยียดเพศที่สามครับ แบบว่าไปแบบเอ้ยไอ้นี่มันกระเทยไอ้นี่เป็นตุ๊ดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ห้ามใช้ bug ในเกมอะครับ แบบว่าเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ คือถ้าเราพบเจอ bug เนี่ยก็ต้องเอาไปแจ้งแอดมินครับ bug ก็เช่นแบบวิธีทำให้แบบเราทะลุกำแพงมาได้หรืออะไรต่างๆผมก็ไม่รู้ว่ามันมี bug อะไรบ้างเดี๋ยวนี้มันก็น่าโดนแก้ไปเยอะแล้วเงี้ยแต่ถ้าพบเจอก็ต้องแจ้งครับ แล้วก็ห้ามหมอหรือพวกประชาชนเนี่ยเอารถหมอไปทำงานดำอะไรเงี้ยครับ อันนี้สี่ข้อแล้ว แล้วก็ ห้ามพาวรถทุกกรณีครับ สมมุติแบบรถเราโดนขโมยไปเงี้ยเราก็จะยังพาวไม่ได้จนกว่าเราจะเจอแบบว่าแบบเขาเรียกว่าไงซากรถที่แบบโดนบึ้มไปแล้วหรือว่ามันชัดเจนว่ารถอะไม่ได้แบบรถแบบไม่มีแล้วถึงจะพาวมาได้อะไรเงี้ยครับ อันนี้ข้อที่ห้าแล้วก็เขตเขาเรียกใน war zone ห้ามแบบห้ามเอานำมาเป็น story ครับใน war zone
ครับพี่ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
ต่อไหมครับ เอ้ยรอครับ
อ่ะ
ครับ ก็ข้อห้าแล้วใช่ไหม
สุดหล่อ พอละไม่เป็นไร
ครับ
ขั้นตอนแรกส่งบัตรประชาชนมาให้ผม
ได้ครับ
ขั้นตอนที่สองครับอัดเสียงยืนยันตัวเองชื่อจริงนามสกุล อืม
ได้ครับ
ตามนั้นนะ IC ชื่อ IC ชื่อ OC
ได้ครับ
แล้วก็ส่งมาให้ผมในแชทส่วนตัวนะครับ
ได้ครับ
ตามนั้นครับ
ได้